สวีดัสสวัสดีพี่น้อง มามาเช้านี่ แนวกินแนวกินง่ายแนวกินง่ายเพื่อนกินข้าวเช้าจักโมงเหรอโอ้ง่ายเที่ยงครับพี่น้อง ง่ายเที่ยงง่ายเที่ยง ข้าวสวยร้อนๆ ทุเรียนก็ ร้อนๆมาพี่น้องเคยกินบ่ครับพี่น้อง กินข้าวสวยกินข้าวเจ้าบ้านเฮาเอิ้นข้าวเจ้าหุงข้าวเจ้าฮ้อนๆเนี่ยมากินกับบักทุเรียน ผู้ใดบ่เคยกินมาติดตามครับพี่น้อง ซอยจุก็กินมาแล้วตอนนี้เดี๋ยวนี้เลิกแล้ว บ่กินเด็ดวะครับเดี๋ยวนี้หันมากินทุเรียนกับข้าว นะ ก็บ่กินยากที่พี่น้องการกินทุเรียนกับข้าวมันยากจังได๋เด้ออันดับแรกผมสิบอกให้เด้ออ้าปาก ขั้นตอนแรกคืออ้าปาก
มันก็จะเสียบเนาะ
เนี่ยเอาเขามาส่ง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 เนี่ย เนี่ย ส่งส่งส่งเนี่ย โอ้ยคือเด็กครับเย่เดี๋ยวเนี่ย เนี่ยต้องต้องอ่ะอันดับแรกคืออ้าปากอย่าลืมอ้าปากพี่น้อง ถ้ากินกับบักทุเรียนกับข้าวเจ้ามันต้องให้มันได้จังซี่ถ้ามันเนื้อแข็งๆมันสิบ่แซ่บเนี่ย
พอดีเลยเนาะ
มันพอดีมันจะส่งๆเข้ากันจังซี่ จะกินคำน้อยเด้อพี่น้อง อันดับที่สองก็อ้าปากคือเขา อืม เข้ากันแต่ว่า บัดแท้ๆมันกับข้าวเหนียวมันบ่เข้ากันบัดแท้ๆเนาะ มันเข้ากันกับข้าวเจ้าวะเนี่ย
นี่ มันหอมกับเจ้า
วัน
มันนิ่มกับนิ่มเนาะ
เอาผู้ใดบ่เคยกินนี่ไปกินลองมันเด้อพี่น้องมันบ่เบื่อดอก หนึ่งเขาบ่ได้กินเหล้า สองเขาบ่ได้กินในสิ่งที่มันลอยใน หนึ่ง คุณสมบัติดีๆคือหนึ่งข้าวเจ้านี่บ่เป็นเบาหวาน สองไม่มีไขมันสองไม่มีน้ำตาลสองไม่มีกะทิ มุเจ้าอย่าไปใส่หลายกะทินะกินซื่อๆนี่เห็นบ่เนี่ยคำนี้ไง
แซ่บบ่
มันบ่แซ่บกินอยู่เนาะ
เอามันแซ่บไปเลยบ่มันหวานเนาะก็สิหวาน
เอาเนาะ
บ่เพี้ยมันหวานบ่
ทุเรียนมันหวานอยู่แล้วแต่ว่าอย่าไปเพิ่มความมันคือบักพร้าวอย่าไปใส่ บ่มักเด้ อืม
อืมพี่ปีนี้กินไปได้แซ่บเลย มีใหญ่อะมึงใหญ่ไม่มีกินไปได้แซ่บ
แต่ว่าขอแนะนำพี่น้อง ในมันอย่าไปกินเด้อ อย่าไปกินมันเด็ดขาด บ่แม่นหมอห้ามนี่ครับผมนี่ล่ะห้ามเอาไปถิ่ม ขันมันหมดขันมันหมดแล้ว
เอาของเจียวเจียวกินเบิดเหนียว
เอาในไหม เนี่ยเอาในไหม อย่าไปกินในมันกินแต่อันนวลมัน อันดับต่อไปก็คือเก่าล่ะครับพี่น้องอ้าปากคือเก่าล่ะ คือขั้นตอนกินข้าวกับเหนียวเรื่องมันก็ธรรมดาเนาะ มาไปช่วย
ครับผม
กินข้าว
ที่เขาทุเรียนบอกว่าง่าย
เอาก่อนมันก็ง่ายตัวหนึ่งที่บอกให้กินกินข้าวเจ้ากับทุเรียน มือบ่เปื้อนครับ ไปจับเชื้อโรคมากบ่ได้บายเอาเชื้อขางสิก็ได้ บ่หาต้องไปมือลุยซ้อนอย่างเดียว
แล้วก็หอดีเลย
รู้จักครับ เคยเห็นบ่เคยเห็นคนเตะ
บ่เคยเห็น
บ่ ฮะ
บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นกินข้าวจ้าวกับทุเรียน
บ่เคยเห็นบ่ นี่แหละจำไว้ บ่ลุ่มมึงนะน้องตัวเมียสิไปอักกินอยู่ผู้เดียว
<laughs> สิไปเบิ่งว่าเออกินยังไงเราสิไปซีมเบิ่ง
แต่เบิ่งอย่าไปซีมกินเลย
โอ้ยโอ้สวยอีหลีอ่ะ นี่เบิ่งพี่น้องบักทุเรียนกับจนสิเบิด สมใจอยากวะ โอ้หลอนในมีการหลอนใน
เอาถิ่มเด้อพี่น้องอย่าไปกินมันจะฆ่าคอ
เอาไปขายทุเรียนต่อก่อน
ไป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  มาหาบางคนกินเขาข้างไหน
อ๋อมีอีกเดียวปะ
อืม
แม่ก่อนมามา ไปต้องจำไม่อีกมารถแม่
รถเมล์
แม่มาเอาเขายังไงนี่นะบ่อิ่ม ป้าเบี้ยไปแล้วนะ ที่นี่แล้วลูก
โอ้ยก็เลี้ยวแล้วเนาะ คนเฮากินเพื่ออยู่เนาะ กินอะไรก็อิ่มนี่หรอ กินน้ำมันก่อน ไปเรื่อย บ่หันหิวหลายเลยน้ำหมอน้ำหมอ
โอ้ยบ่บ่อิ่มกับจะเสียไงล่ะบอกทุเรียนเบิดจะว่าเป็น หน่วยเนาะ
เอาเขาบอกอิ่มเอาให้กินอีกกะเจ๊เขาไม่มันซื้อให้กินน่ะนะ เจ๊ซื้อกินบ่ซื้อหมดสามร้อยเนี่ย โอ้ย ก็แซ่บตัวบัด มาพี่น้องมา
เยี่ยมเมียผัก ไป เยี่ยมเมียผักจ้ะ
นั่น เงี้ยใหญ่ เมื่อเช้านี่ช่วงรอรถเมล์ไปกินก๋วยเตี๋ยวพิเศษก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วยหนึ่งห้าสิบบาท ห้องท้องไว้เสียคนนี้ เพราะว่าหิวหนักกว่าเช้านี่ เออพอดีเลยว่ะ ข้าวเจ้าบอกทุเรียนไม่แม่นข้าวเหนียวทุเรียนนะพี่น้อง พอดีมับเลย ทุเรียนหน่วยหนึ่งข้าวเจ้าถ้วยหนึ่ง สำหรับผู้กินหน่อย ว่าเหมือนแต่แบบน้อง พอดีพอดีเลย อิ่ม เหลือแต่ในบ่เอา อิ่มแล้ว เอาอิ่มแล้วสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณ ขอบคุณเจ้าของหมกทุเรียนเด้อคุณนายเมย์จาก ยู เอส เอ ที่ได้ซื้อให้ทุเรียนให้พ่อใหญ่ลีกิน แต่ก่อนนี่มีแต่คนซื้อซอยจุ ซื้อเนี่ยมาให้กินดิบกินได้บ่กินเนาะครับพี่น้อง กินหมกทุเรียนแนวนี้ประโยชน์ต่อร่างกาย ขอบคุณคุณนายเมย์ทาง ยู เอส เอ เด้อ ให้ขอให้เจ้าร่ำร่ำรวยๆเด้อ ให้ถึกเลขเด้อมื้อแลงคุณนายเอ้ย ให้เจ้ารวยก็ยิ่งรวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปเด้อพี่น้อง อ่า ฝากกดติดตามช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ